ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับก็วันนี้ก็ฝนฟ้าไม่ตกนะครับ ปกติแล้วประมาณหกโมงนี่จะเริ่มมาแล้วนะครับจะเริ่มลมจะเริ่มฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับมืดครึ้มนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมควายนะครับ ตอนนี้ผมได้ให้ลุงศักดิ์ล้อมไว้หมดแล้วนะครับเขาล้อมอาณาเขตไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาปล่อยควาย กินหญ้าในพื้นที่ของเรานะครับเพราะว่าบริเวณ ตรงนี้นะครับตรงนี้กินไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะเหลือตรงนู้นนะครับแต่ ผมมองไม่เห็นนะครับก็คือว่าเราต้องเฝ้าตลอดนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาไปปล่อยนะครับอีกอย่างหนึ่งเขาเขาปลูกมันนะครับ <laughs> มันใกล้ไร่มันเขานะครับผมกลัวว่าจะ มันจะหลุดออกไปกินมันเขานะครับเดี๋ยวเสียตังค์อีกนะครับ ก็คือว่า ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ผมผมกลัวเฉยๆนะครับ ผมกลัวมัน มาแล้วครับโอ้โหมันนี่นะครับวันนี้มาเร็ว ได้ยินเสียงคิงลิงคิงลิงนี่โอ้โห ใช่เลยนะครับ ผู้ติดตามผมเองนะครับ นี่ครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เริ่มโตแล้วครับ ก่อนหน้านี้มันมีอยู่หกแถวนะครับ ผมก็ขุดไปปลูกที่อื่นบ้างนะครับ ก็เหลือประมาณสี่แถวนะครับ นู่นครับกินอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปอัปเดตน้องควายนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตห่านนะครับวันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมารับ ห่านไปเลี้ยงดูนะครับสองตัวนะครับเป็นห่าน พ่อแม่พันธุ์นะครับพร้อมทำนะครับผมขายตัวหนึ่งพันนะครับตัวหนึ่งพันบาทนะครับ ก็ จะขายแค่สองตัวนะครับที่เหลือผมก็จะเก็บไว้ทำสายพันธุ์ต่อไปนะครับ เนี่ยครับล้อมมาถึงนี่ครับ บริเวณข้างในนี่จนถึงขอบสระนู่นนะครับจะเป็นบริเวณให้ควายกินหญ้าหมดเลยนะครับ <laughs> ผมกลัวอย่างเดียวนะครับกลัวมันเหยียบแป๊บนะครับแป๊บ พี วี ซี นะครับต่อท่อ พี วี ซี ที่ผมเดินจากข้างหลังมานะครับ ถ้าเหยียบนี่ก็ต้องซ่อมแซมนะครับ แต่มันทำไงได้ครับมันมันไม่มันเป็นบริเวณตรงนี้ครับถ้าล้อมก็ต้องล้อมตั้งแต่นี่ไปครับ ตรงนี้มันก็กินไม่ได้อีกครับก็เลยล้อมหมดนะครับนี่ครับหญ้าเยอะนะครับบริเวณนี้ครับ เป็นทุ่งเลยครับ ตรงนู้นมีลุงกินน้ำด้วยครับนู่นครับ นี่ครับคาดว่าบริเวณนู้นฝนจะตกนะครับก็ฟังพยากรณ์อากาศนะครับวันนี้เขาบอกว่าที่กำแพงเพชรจะมีฝนนะครับแต่ก็ยังเงียบอยู่นะครับคาดว่า เย็นนี้นะครับน่าจะมานะครับเนี่ยครับหญ้าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เป็นทุ่งเลยครับ มันจะเป็นหญ้า อะไรไม่รู้นะครับเนี่ยครับมันเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ ต้นอย่างนี้แล้วก็เป็นอันนี้อันนี้หญ้านี่เราคุ้นเคยกันดีนะครับพวก ไอ้ที่มันขึ้นตาม ตามบ้านก็มีนะครับแต่ต้นเนี้ยควายกินดีนะครับผมเห็นเขากิน เนี่ยครับ เนี่ยครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้กินทั้งวันนะครับปล่อยมาอยู่นี่ครับให้ลุงศักดิ์เขาล้อมนะครับล้อมหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่มาเร็ว มามาพี่ มาเร็ว มาโอ้โห วันนี้ <laughs> ไป ครับเราจะพามาอัปเดตเด็กๆกันนะครับว่ามันมีน้ำมีนวลขึ้นขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันแล้วก็มีหญ้าขึ้นนะครับ เขาก็ได้กินหญ้าเขียวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำที่เก็บฟางไว้ด้วยนะครับเป็นโรงโรงไว้โรงเรือนนะครับเป็นเขาเขาเรียกโกดังนะครับโกดังไว้เก็บฟางนะครับ เก็บไม่ใหญ่มากนะครับประมาณสักสามสิบก้อนสี่สิบก้อนประมาณนี้ครับ เก็บไว้ให้ควายกินนะครับในยามที่ผมมีธุระนะครับ มีธุระต้องออกไปอบรมอย่างนี้นะครับแล้วก็หรือว่าเช้าเช้าไปฉีดยาข้าวฉีดยาข้าวโพดอย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้องเอาฟางไว้ให้นะครับไม่กล้าปล่อยนะครับ ไม่กล้าปล่อยเพราะไม่มีใครดูนะครับ นี่ครับมาอัปเดตน้องลูกแปงกันก่อนนะครับ หายไปไหนแล้ววะโอ้โหอยู่ข้างในนี่ครับ โอ้โหคุกขี้โคลนครับนี่ ดักมาหน่อยเร็ว นี่ครับกินดีครับ หญ้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลูกแปงนี่ก็กินจนขี้พุ่งนะครับขี้ยังเป็นขี้เหลวอยู่นะครับลูกแปงโอ้โหดึงไม่ขาดครับโอ้โหขาดไปแล้ว นี่ครับแม่พี่กุลนะครับตอนมาใหม่ๆนี่ผมแบบเห็นกระดูกซี่โครงเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณสักสองเดือนนะครับสองเดือนน่าจะได้นะครับสองเดือนกว่าๆนะครับ สองเดือนสามเดือนนี่แหละครับ น่าจะประมาณสองเดือนนะครับ เนี่ยครับมันก็กินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับทุ่งประมาณ น่าจะประมาณห้าไร่นะครับห้าไร่นะที่ล้อมไว้ให้มันเนี่ยประมาณห้าหกไร่เนี่ยแหละครับ แต่บริเวณนี้นะครับต่อจากนี้ไปนะครับถ้ารถเขาว่างนะครับผมก็จะให้มาไถนะครับ ก็จะทำเป็นบิ้งนาประมาณสักสองสามบิ้งนะครับ สองสามบิ้งก็น่าจะประมาณสักสามไร่สี่ไร่นะครับที่ทำเป็นนานะครับแล้วก็จะเหลือพื้นที่นะครับไว้ให้ควายกินหญ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่มีที่ปลูกหญ้าให้ควายนะครับไม่รู้จะเอาไปปล่อยที่ไหนนะครับเพราะว่าข้างๆนี้เขาก็จะทำนาหมดนะครับผมก็ต้องปลูกหญ้าไว้นะครับยิ่งฤดูการทำนานี่ต้องต้องล้อมดีๆหรือว่าผูกไว้เลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวไอ้พวกนั้นโตนะครับก็จะสนตะพายนะครับ สนตะพายผูกจมูกนะครับ มันมันยังรอมันโตอีกหน่อยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ ที่ผมอยู่นี่นะครับที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็คือพื้นที่นี่มันมีทั้งหมดสิบสี่ไร่นะครับ สิบสี่ไร่นี่ตั้งแต่หน้าฟาร์มจนถึงขอบสระนู่นนะครับจนถึงจนถึงกอไผ่นะครับ สิบสี่ไร่อยู่ ตำบลนาวคำนะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าว่าที่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ที่คลิปเก่าๆนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมอยู่หันคานะครับชัยนาทนะครับ เราย้ายมานะครับ ย้ายมาที่นี่นะครับ ย้ายฟาร์มมาหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เด็กๆทั้งหมดย้ายมาที่นี่นะครับ โอ้นะครับไปแล้วครับ เดินกินไปเรื่อยครับ ควายครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห่านกันก่อนครับ ไปอัปเดตห่านกันบ้างครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ ก็จะมีพี่เขามารับนะครับรับห่านไปหนึ่งคู่นะครับ เอาไปเลี้ยงไว้คอกควายคอกวัวเขาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ไอแม่มะลิเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ ว่าเมื่อไหร่มันจะคลอดนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเกิดนะครับ โอ้โหดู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 โอ้โห ติดติด นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตห่านนะครับ ก่อนที่จะส่งตัวไป ประจำอยู่ที่อื่นนะครับ ก็ไปเฝ้าบ้านเฝ้าคอกควายให้เขานะครับ คอกวัวนะครับ นี่ครับไปดูกันครับกับผมเราก็จะมาอัปเดตห่านนะครับ ผมว่าจะเอาที่คอกเนี่ยครับไปนะครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือตัวเมียสองตัวนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเมียตัวเมียเนี้ยไปรวมไว้ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าที่ตรงนู้นผมเพิ่มพื้นที่ให้แล้วนะครับ มันจะกว้างขึ้นนะครับ เนี่ยครับ แต่ไม่แน่นะครับ ผมก็จะว่าจะเอาตัวผู้จากนู่นมาหรือเปล่านะครับ ให้ให้มันแยกกันครับ ให้มันเป็นยามฝั่งตะวันตกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ เข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูฝั่งนู้นนะครับ ว่า ว่าคอกฝั่งนู้นมันกว้างหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะจับให้พี่เขานะครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ หนึ่งคู่นะครับ น้ำนี่ก็น่าดีเปลี่ยนแล้วครับ น่าจะ มันเริ่มเขียวๆแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยทิ้งครับ เปิดก๊อกแล้วก็ออกนู่นเลย แล้วก็เติมใหม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าครับ วันนี้เย็นละ เด็กๆนะครับ มันน่าจะอิ่มแล้วนะครับ เดินกลับมาแล้วครับ ไม่ต้องต้อนนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ให้เขากินอย่างเต็มที่นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ผมว่าจะเหลือพื้นที่ไว้ให้เขานะครับ เพื่อเพื่อให้หญ้าขึ้นโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาเลยครับ ลงแช่น้ำนะครับ แวะชมไอ้แก๊งแมสซี่นี่สักหน่อยครับ แมสซี่ หมอแล้ว แมสซี่ <laughs> แก๊งตะกะนะครับ ออกมาแล้ว ตรงนี้นี่ล้อมดีแล้วครับ กั้นดีแล้ว ออกไม่ได้นะครับ ครับมาแล้วครับไอ้หมูสามตัวนะครับ ตัวผู้สามตัวนะครับ ส่วนจิ๋วหลิวอยู่ข้างในนะครับ กินแล้วก็นอนอยู่ข้างในครับ ตอนกลางคืนก็จะมีไก่นะครับ เป็นผู้อารักขานะครับ ไก่มันจะเหยียบบนหมูเลยนะครับ เหยียบบนหมูแล้วก็หาจิกกินยุงนะครับ มันก็จะช่วยกินยุงกินแมลงที่มาเกาะหมูนะครับ ตอนมืดๆนะครับ มันจะมีไฟนี่หลอดหนึ่งนะครับ ผมก็จะเปิดให้แล้วก็จะมีไก่พวกนี้ครับ มันจะขึ้นเหยียบนอนบนหมูเลยนะครับ แล้วก็ จิกจิกกินนะครับ จิกกินแมงกินยุงนะครับ ก็ ก็เป็น คล้ายๆว่าเป็นเป็นยามให้นะครับ ก็จะดูเรื่องพวกตะเข็บแมงป่องนะครับ ตะขาบแมงป่องนะครับ ที่เข้ามาไก่พวกนี้ก็จะจัดการนะครับ นี่ก็คือสาเหตุที่ผมเอาไก่บางส่วนมาไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับบางทีมันก็โดดเข้าโดดออกไปฝั่งนู้นได้นะครับ แต่ไอตัวนั้นไปไม่ได้นะครับ ไอตัวไก่ชนนะครับ มันมันโดนผมตัดปีกนะครับ ให้มันอยู่ในนี่เลยนะครับ โอ้โหวันนี้หนูปีก็มานะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตามไปถ่ายที่ควายเนาะ มาถ่ายตรงนี้พาไปดูกระต่ายดิเร็ว
หนูอาบน้ำเลยอ่ะหนูอาบน้ำแล้ว
ฮะ อาบเมื่อไหร่
อาบที่หนูอาบหนูอาบแล้วพี่เฟรมก็อาบแล้วอะ
พี่ฟิล์มก็อาบแล้ว
เนี่ย
อาบตรงไหน
ไม่ใช่ออก
หึ
ต้องต้องร้องไห้ด้วย
ใครร้องไห้
เนี่ยพี่เฟรม
พี่ฟิล์มร้องไห้
ใช่
บอก
ต้องพ่อหนุ่ม เอาแม่แช่
เอาแซ่เอาแซ่ตีใคร
หนูหนูเลี้ยงชายหนูเนี่ย
บอกอ๋อไปไปดูเต่ากับกระต่ายกันสักหน่อยนะครับหนูปีจะพาไปชมเต่ากับกระต่ายนะครับ
อุ้ยมันมาหนูเนี่ยอุ้ยเต่ามันนอนหนูเนี่ยมันออก
โอ้นะครับเต่าอยู่ข้างในนะครับโอ้อันไหนกระต่ายอันไหนเต่าเนี่ย
กับไก่กับเต่าหนูนุ่ย ไก่จ้าจ้าไก่
ไหนอันไหน
ไก่ที่อันนี้หนูกินน้ำเขียวอยู่
<laughs> นี่ครับตอนนี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับกระต่ายกับเต่านะครับนี่ครับ
ดู
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมทำงานของผมเสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็คือไปตัดไม้มา ต่อเติมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนเร็วๆนี้จะมีจะมีการอบรมที่นี่นะครับ ก็พอเสร็จงานเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะเริ่มทำนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวว่างๆจะทำนะครับนี่ครับ ก็อยู่นี่ไปก่อนนะครับใครอยู่นี่ก็สุขสบายดีนะครับนี่ครับ อยู่ข้างในอีกตัวนะครับอยู่นู่นครับ อยู่กับบราม่านะครับ ไป bye bye สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ bye bye เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เอ๊ะเร็วพูดก่อน นี่ครับบริเวณนี้ก็เป็นคอกห่านนะครับ ที่ผมขยายขึ้นนะครับแต่ยังยังไม่เสร็จนะครับผมจะต้องติดตะข่ายตรงนี้นะครับเพราะว่าไก่มันโดดเข้ามานะครับแล้วติดข้าวนะครับ พรุ่งนี้นะครับก็จะไปตัดไม้นะครับโอ้โหเสียงดังมากนะครับ พรุ่งนี้จะไปตัดไม้ไผ่นะครับตัดไม้ไผ่มาหนึ่งกอนะครับก็ ใช้เยอะนะครับก็ได้จ้างเขาครับจ้างเขาไปช่วยด้วยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับผมก็ขยายพื้นที่ไว้ตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มพื้นที่ให้นะครับแล้วก็จะเอาสแลมมุงนะครับเพราะว่าตอน ตอนเย็นเนี่ยมันจะมีแดดส่องเข้าไปนู่นนะครับไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ไข่นะครับตั้งแต่เดือน เดือน น่าจะเดือน เมษานะครับเดือนเมษานะครับที่ได้ลูกไก่เอ้ลูกห่านนะครับจากนั้นมาก็ไม่ไข่เลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเอาพวกนั้นที่เหลือนะครับ สองตัวนะครับมาไว้นี่แล้วก็ดูพฤติกรรมนะครับว่าเขา เขาตีกันหรือเปล่านะครับถ้าตีก็จะกลับไปไว้เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหเสียงดังมากนะครับนี่ก็เป็นสแลมเก่าที่ผมเอาขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดแล้วก็ขึงใหม่นะครับ ขึงใหม่ขึงให้เป็ดให้ห่านเนี่ยครับเออให้ห่านนะครับไม่ใช่เป็ดนะครับ เนี่ยครับพวกไก่ครอสบิดนะครับที่ผม ทำขึ้นนะครับมันเริ่มโตแล้วครับเนี่ยชิวกี้บาร์นะครับชิวกี้บาร์ก็คือชิวกี้กับบาพีมัดล็อกนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็เริ่มโตในเนี่ยครับในบริเวณนี้ก็จะมีไก่ตั้งแต่ สองเดือนขึ้นไปนะครับที่อยู่ข้างนอกนะครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม